สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง An Gamer นะครับอยู่ใน map Boat Island นะครับวันนี้จะมาวัดความดีของคนกันนะครับ ผมจะขี่มอไซค์ครับหรือผมจะเดินไปแล้วก็มีรถมาชนแล้วผมก็จะ
เฮ้ยไม่
กระโดดออกแล้วผมก็ จะทำใช้ท่านี้นะครับ นี่เลยครับ ท่านี้แหละครับ เออได้ละ นี่ครับ
ชิโยชิงบุงซิง
ตอนนี้ผมจะใช้ท่านี้กันนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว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  เอาคนจนเลย ให้เงินก่อนนะครับ เงินที่ปล้นมาแหละ เอาไปหนู นี่เฮ้ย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 ตำรวจตำรวจ นี่แหละ เอา หนูเอาโทรศัพท์ไปด้วย เอาไปบายก่อนนะเอาดูต่อมา ยอตุ้ม
ด้วย มันตายเหรอ
โอเค
ไม่เกี่ยวละไปละ
โอ้โห
คนละมันตายเอง ไม่เกี่ยว
ตุ้มหมด โอ้
วันนี้เราจะมาตรวจ
มาช่วยเลยอ่ะเอ้ยคนดีอ่ะ เอาเฮ้ยคนดีเหรอคนไม่ดีเนี่ย
ไหนวะนี่อะไรเนี่ย ไหน
เฮ้ย ไม่ช่วยเลยเหรอ เอ้ยคนดีนะครับเนี่ยครับนี่แหละครับ ถ้าเราตอบแทน
อะไรอยู่กัน
ถ้าเราตอบแทนใคร
นายเป็นโจร
ถ้าเราตอบแทนใครเขาก็ตอบ เออ ถ้าเรามีน้ำใจกับใครก็จะมีการ ตอบแทนมาให้กับเรานะครับแบบนี้เลยครับ
ลองฟังสกัดดีกว่าไม่มีอะไรทำละ
อือฮึ เอาเอานอนด้วยเฉย What the What the
ออกกำลังกายดีกว่า หนักหนึ่งหมื่นตัน ยกต้นไม้หนักหนึ่งหมื่นตันดีกว่า
ตอนนี้ครับ โอ้โห
อ่ะแขนหัก ต้องไปโรงพยาบาล
เฮ้ยมีนาเข้ากลุ่ม
โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ เปิดแขนโอ้โหแขนช็อกเลย
เอ้ยทางนี้อยู่ไหน เอ้ยไม่นอนด้วย
อืม อือหือ ไปละ
เดี๋ยวหนู นี่ นี่รอก่อนเอาเงินไปด้วยฉันให้เงิน เดี๋ยวนี่
ละ
เอาไป
ละ
นี่เอาไปเอาไปเลยไป
นั่นมันโดนอยู่ในข่าวนี่หว่า
เอาไป เออ
สวัสดีครับคุณ
อะไร
คุณใช่ผู้ไรหรือเปล่าครับ
ผู้ร้ายไหน
มันน่าคุ้นๆนี่หว่าเราไปตรวจความดีกัน
Thank you
ที่ที่เรามา
ไม่ขี้เว้ย ฉันกิ้ว
ก็ตายดิ
นี่ ตำรวจหนี
ขี้เกียจละ นอนด้วยคนดีกว่าเพื่อน
ตอนนี้ผมก็จะขับรถไปครับ
ทิ้ง
ไปหาคนต่อนะครับ ผมก็จะหาคนก่อนนะครับ ผมจะให้เงินเขาครับถ้าเขาช่วยนะครับในชีวิต เออในเกมนะครับ เห็น พูดไม่เพราะเลยนะคะอะไรเนี่ย มีคนอยู่ไหม นี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวบ้านคุณคุณ โอ้โหใช่เลยใช่เป๊ะ คนที่ให้เงินไป ไปซื้อบ้านเลยดิ ไม่มีใครอยู่ด้วย ตูมเฮดช็อต ตอนนี้ครับกดกินเรียกเขาเขาก็ไม่ออกมานะครับ ไปทำอะไรอยู่นี่ ดูกันนะครับว่าเขาจะช่วยไหมครับ มีคนฆ่าตัวตายครับ ใครฆ่าเนี่ยเออไอ้นี่ มีศพลอยนะอยู่ ไม่มีใครไม่ช่วยเลย นี่ก็โอ้ย คนลอยน้ำอยู่ไม่ช่วยเลย เฮ้ยให้เงินน่ะถ้าช่วยอ่ะ เฮ้ย What happened ไม่ช่วยเลย ช่วยกันหน่อยเดี๋ยว เออ โอ้โห แบบนี้เลยหรือ ตอนนี้ครับมีคนพาผมไปนะครับ ตุ้ม วันดีนะครับอันนี้ โอ้ยยัง เป็นหรือเปล่านี่ นี่ให้เงินเอาไหม เดี๋ยวเอาเงินไป เดี๋ยวดิหนูเอาเงินไปก่อน นี่เอาเงินไป บอกให้เอาเงินไป เอาไว้ โอ้โหไม่เอาเงินเลย ผมขอวับตามไปก่อนนะครับ คนดีด้านได้ผลในการตอบแทนนะครับ ยุคนี้ นี่นะครับ นี่เอาเงินไป ดำน้ำหนีเลยนะ นี่ นี่ เอาเงินไป นี่ เอาเงินไป เอาเงินไปไง มาให้เอาเงินไป กิฟ นี่เอาไปเอาไป นี่
พี่พี่มาซื้อของพี่พี่มาซื้อของได้
เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ไปซื้อของ ร้านค้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไปกันเลยครับเมื่อกี้ผมวาร์ปมานะครับเพื่อความเร็วนะครับ ใคร ใครซื้อมีนา วัด ไม่เข้าใจ อันนี้มันเขียนมีนี่ อ้าวหนู นี่เอาเงินไป เอาเงินไปอีกเอาเงินไปเอาเอาเอาไปไปไปกิฟกิฟไปกิฟไป ไปก่อนนะ
เฮ้ยคุณ
อืม
คุณ
อะไร
ผมไม่ใช่คนปกติ แต่ผมคือ ตำรวจ
เฮ้ย
และมันอยู่ไหนวะนะ
หาไม่เจอเฉยอะไรเนี่ย
ไม่ อืม
โอ้
มันตายแล้วเหรอ
ช่วยด้วยคุณตำรวจ ให้ช่วยผมให้เงินห้าร้อยล้านบาท มองมองเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับมองเห็นอะไรไหมครับ
เห็น
ถ้าคุณซูมเข้าไปกูไม่เห็นแน่
เห็นคนตาย ของเกนั่นแหละ เฮ้ย เกตายแล้ว เปิดเข้าไป เข้าไปเมื่อตายแน่
เข้าแล้วเอาไงต่อ
อย่าเปิดดิ โอเค
ไปซื้อมีดดีกว่า
จะซื้อก็ซื้อดิ มึงไม่แต่ซื้อที
อืม
เห็นอะไรก็ใช้ไม่ได้ ออกเกมแล้ว
เอากันไป
เบื่อ
ดูนะครับว่าผมเผื่อล้มไปนะครับเขาจะช่วยไหมครับ คน ขาย
บล็อกมันเลย
เอ้ยใหญ่ ตอนนี้ครับคนขาย โอเค ตอนนี้ผมจะถามว่าคนขายมีด อยู่ไหนนะครับ
อะไรวะ
ฮะ
ฮะ
คนขายมีด
ความ Easy Thailand
อยู่
เออไหนครับ
ไหน
ผมคือคนใจครับ หามโตไหมครับ มีเรื่องจะบอกครับ
คนขายคน คนขาย เออเขียนผิดนี่หว่า
เฮ้ยพี่เล่นแบบส่งพิซซ่าไหม แบบเนี้ยอุ้ย
เดี๋ยวผมจะถามนะครับ
ทูส เบงแกงแกงมองบูสบิสปุตตะ
ตอนนี้ถามนะครับคนขายมีดอยู่ไหนครับ ผมจะซื้อเราจะซื้อนะครับตอนนี้ผมเขียนแบบนี้นะครับ เออ ตอนนี้ อืมเดี๋ยวคนขายมีดอยู่ไหน เฮ้ยคนขายมีด อยู่ไหนอะ
สวัสดีครับคุณต้องการ ของอะไร
คนขายมีดอยู่ไหน อืม ไม่ช่วยอีกคนเชื่อ เออเดี๋ยวไม่เจอคนขายมีดเดี๋ยวผมขอจบคลิปเลยนะครับ กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เป่ง
สวัสดีครับขอบคุณครับ